วันนี้แหละจะเป็นผู้ดีไปเบตง ข่าวดีคือเรานั่งรถเบนซ์ข่าวร้ายคือที่นี่ได้ข่าวว่านั่งแล้วเมาหัวขนาดเมาหัวแต้บะแต้เดี๋ยวมาดูกันว่าเมาหัวก่อ ทุกคนยังร้อนอยู่เลย เนื้อมันเหมือนวาฟเฟิลแต่ว่ารสนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรสอะไร โอ้ดูร้อนมาก โอ้ ร้อนจริง เพราะว่าเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้ มันเป็นเหมือนเบอร์เกอร์รถเข็นน่ะ โอ้ นี่ ตอนนี้ก็
มาจากนาราครับผมขายน้ำโกงขาย
Good morning from Yala. Hello. อันนี้คือแมวหรือหมูทุกคนดูนะ ตัวใหญ่มาก เพิ่งรู้นะคะว่าแมวที่ยะลาอ้วนทุกตัว หรือที่นี่แมวติดกินหวาน นี่ ตาตีด้วยอ่ะ หน้าดูมาเลย <laughs> ตอนนี้คือมิ้นกำลังจะเดินไปหาร้านขายยานะคะ เพราะว่าถนนที่มิ้นจะไปจะเป็นถนนที่ทุรักทุเลมาก แล้วเขาบอกว่าจะเมารถมากเลยค่ะ จริงเหรอ แค่ถนนจะทำให้เมาเหรอ ต้องน้ำหมักสิฮะ อยู่ยะลาได้สัก3 ชั่วโมงแล้ว กินกาแฟไปทั้งหมด 6 7 8 แก้วแล้ว ไม่รวมกับชา ตอนนี้คือตักค้างนะ วันนี้จะมีทริปพิเศษ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเบตง ดูแล้วกันว่าจะไปยังไง อากาศดีนะเนี่ย แมวก็เยอะ เป็นเมืองที่แมวเยอะมาก I love ยะลา ยะลาแมวเยอะ แล้วแมวก็อ้วนด้วย เชื่องด้วยนะ อุ้มได้ ไม่เหมือนแมวที่บ้านนะคะ นี่ โอ้โห สงสัยต้องมารับแมวยะลาเลี้ยงละ ทุกคนมัวแต่ดู DVD นานไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะขึ้นรถไปเบตงไม่ทัน ซึ่งวันนี้นะคะ มิ้นก็บอกเลยว่า จะขึ้นรถพิเศษก็คือจะนั่งรถ Mercedes-Benz นะคะ มิ้นเพิ่งรู้นะคะว่าที่เบตงอ่ะเมื่อก่อนคนต่างชาติเขามาทำเหมืองกันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ขับรถเบนซ์พวกนี้ทำงาน แล้วพอเขากลับประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอารถกลับ ก็คือทิ้งไว้ที่ไทยเลย ทีนี้คนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เลยเอารถเบนซ์พวกนี้มาดูแล ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นกิมมิคว่าถ้าเราไปเบตงต้องนั่งรถเบนซ์ สุดอะรู้จักแค่นี้แหละ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหาคำใหม่ๆ แต่ว่ามิ้นไม่แน่ใจว่าค่าขึ้นมันเท่าไหร่ เดี๋ยวถามพี่เขาแล้วกัน ปกติคันละเท่าไหร่คะพี่
คนละ200
คนละ203โอ้ แล้วนี่มันเป็นรถยี่ห้ออะไรคะ Benz
เบส
Benz
เบส
หนูขออันนี้กลับได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้ไปกันใช่ไหมคะ
พูดไทยชัดเลยนะ
เออใช่ค่ะหนูอยู่ไทยมา 5 ปีแล้วค่ะ ถือว่าพูดไทยชัดไหมคะ นี่พี่อะไรคะ
พี่คนอิสลาม
คนที่ไหนคะ
คนที่นี่
อันนี้เป็นคน
ฝรั่งเศส
Yeah, je parle français. เออโอ้ทุกคนฝนตกแล้วไปรีบขึ้นรถดีกว่า เพราะว่านวินไปไหนไม่แดดออกก็ฟ้าถล่มแม่ลงปักตะไคร้หน่อย อันนี้คือรถ Mercedes-Benz SEL 500 นะคะ เป็นรถที่เหมือนแบบดูเป็นผู้ดีวันนี้แหละจะเป็นผู้ดีไปเบตง ข่าวดีคือเรานั่งรถเบนซ์ข่าวร้ายคือ ได้ข่าวว่าทางที่นี่ทรที่นี่ได้ข่าวว่านั่งแล้วเมาหัวขนาด เมาหัวแต้บะแต้เดี๋ยวมาดูกันว่าเมาหัวก่อก็บอกแล้วคนอย่างเราไม่เมาหรอกรถ เมาแต่น้ำหมักไป
มาดูมาดู
มาดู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 ด้วย
สะอาด
โอ้โหรถสะอาดกว่า
แต่ว่าคนไม่อาบน้ำนะผมขา
ไม่เป็นไรค่ะตราบใดที่ใจเราสะอาด ไม่อาบน้ำเราก็สะอาด หนูก็ไม่อาบน้ำอ่ะ และที่พีคคือเพิ่งรู้ว่าเบตงมีป้ายทะเบียนเป็นของตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้เป็นจังหวัดพิเศษจริงๆ ไปกันต่อรุ่นนี้แอร์จะไม่ค่อยเย็นใช่ไหมคะ ก็คือเป็นวิ่งธรรมชาติ อ๋อ ก็คือเป็นระบบแอร์แบบธรรมชาติ ก็แปลว่าระบบหน้าต่างใช่ไหมคะ หนูจะได้เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างก่อน คุณพี่มันกดหน้าต่างไม่ลง พี่เขาเป็นคนควบคุมทุกอย่าง โอเค คือน่าจะเป็นระบบธรรมชาติ ถ้าฝนมาเราก็ต้องปิด โชคดีนะคะ หน้าไม่ได้ร้อนมาก ก็ยังโอเค พี่คันนี้อายุกี่ปีแล้วอะคะ โอ้ยคันนี้แก่กว่ามิ้นอีกนะเนี่ย สุดหล่อสุดหล่อค่ะ สุดหล่อกินอะไรดีคะ สุดหล่อ เนื่องจากว่าเราจะไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็ฝนหยุดตกเมื่อกี้เองแหละ ก็เลยอาจจะร้อนนิดนึงเพราะว่าต้องปิดกระจกไง แต่ตอนนี้ฝนเบาลงแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่มินลง story ว่ามินอยู่ 3 จังหวัดชายแดนเนี่ย มีแต่คน DM มาว่าระวังนะ น่ากลัวนะ อันตรายนะ แต่ว่าคิดว่ามันเป็นภาพจำของสิ่งที่เห็นในสื่อ แต่ตั้งแต่มิ้นมา มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น แล้วก็ที่สำคัญคนที่นี่ก็ใจดีให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวด้วยนะ ตรงนี้เริ่มที่จะเป็นแบบต่างจังหวัดละ
สุดสยามเมืองงามชายแดน ป่าฝนชนแสง
ปกตินักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ เยอะเหรอคะแล้วเขาเป็นคนที่ไหนอะคะ
จากกรุงเทพก็บอกมาเที่ยว
มีคนมาเลไหมคะ
มาเลก็มีครับผม
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยที่สามจังหวัดชายแดนเงียบเหงาไหมคะช่วงนี้
เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ตรงมาเลมันเยอะมาเลจะเข้ามาเที่ยววันศุกร์ครับผม
อ๋อคนส่วนใหญ่จะมาเที่ยวกันวันศุกร์นะคะทุกคน อ้าวแม่สาวน้อยไปไหนนะ ตอนนี้อยู่ตรงปันนังสตาเหมือนจะเป็นพื้นที่สีแดงนะคะทุกคน
เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านเงาะกาโป ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาค่ะ หลังจากเกิดเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดปฏิบัติการจรยุทธ์บาดเจ็บเล็กน้อย 4 นาย
ระหว่างเราเดินทางไปยะลาไปเบตงเนี่ยจะมีจุดตรวจหลายจุด ซึ่งจริงๆจุดตรวจพวกนี้มันก็จะมีเวลาเราข้ามจังหวัด เวลามิ้นขับรถไปเชียงใหม่มันก็จะมีจุดตรวจเป็นระยะระยะ ทุกคนตอนนี้ก็คือแวะจุดชมวิวเพราะว่าเมารถมากอยู่ที่เขื่องโปงลางโปงลางโปงลาง โปงลางโปงไม่อยู่เขื่อนบางลางอยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยอากาศสดชื่นมาก หายใจเต็มปอดรู้ไหมมิ้นเคยไปแอมะซอนมาป่ามันก็หน้าตาอย่างเงี้ยแหละแต่ที่ร้านกาแฟมันจะไม่ได้แบบสวยขนาดนี้ ตรงนี้แบบได้ยินเสียงนกด้วยค่ะทุกคน และรถใครอยากมานะคะต้องนั่งรถมาจากยะลาข้ามไปเบตงซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นระหว่างเกือบกลางแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะนั่งรถไปเบตงอ่ะ2 ชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันนะมันขับเร็วไม่ได้เพราะมันเมารถแล้วก็นี่แหละฮะเมาเรียบร้อยนะคะแต่ไม่ใช่เมารถ แต่เมารา วู้ฮู้ ฮัลโหลมาถึงแล้วนะฉันจะกลับมาอีก ได้ไหม
ไม่มา
ไม่มาค่ะ
ผมไปพี่
เฮ้ยอะไร
เปล่า ก็คุณมาไหม
ใช่เหรอ
จำได้เลยที่ไปสัมภาษณ์ตะวันฉายนะ
ตะวันชัยยังไม่ได้ไป
นี่อันนี้
อันไหน
นี่ซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอล
ป๊าบแล้วติดตามติดตามติดเฮ้ยเดี๋ยวนะ FC ไม่กดติดตามอ่ะ
กดเลยพี่กดเลยพี่ผมเพิ่งเกิด
ผมมีเวลาว่างอะผม
รู้คำว่าอะไรครับ
ส่วนมากอยู่ในกลุ่มรถ
อยากรู้ว่าสวัสดี
จะดู
สวัสดีอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมแล้วถ้าคุณน่ารักล่ะ
อย่าเงาะแบบ
นี่ชื่ออะไรนะคะ
น่ารัก อากิมอากิม
มุสกิมยางอมุสกิมยางอ
พี่บอกใหม่นะ
อยากได้เมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอ้โหขนาด FC ยังการละครเลย ตอนนี้ก็
มาจากนาราครับผมสายลำโพงสาย ครับผม
สวัสดีค่ะพี่
สวยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ดูไหมเห็นไหม
คลิปล่าสุดกับเส้นหลัง
ใช่ โอ้โห FC FC FC
ถึงเบตงละ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเมารถจะอ้วกมากนะคะ เจอไปประมาณ1,000โค้ง อากาศดีจังเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ โอ้เหนื่อยไหมคะวันนี้
มีฝนตกบ้างพี่มิ้นกินทุเรียน
นะ กินทุเรียนค่ะ
เขาแจกไหมเดี๋ยวบอกให้
ฮะ ตรงนี้เลยเหรอคะ จริงปะเนี่ยพี่โอ้ยตายละหนูก็เกรงใจ แต่ก็ไปกินนะ อยู่ดีๆที่ทหารก็ ให้ชิมทุเรียนของเบตงนะ ก็ว่าได้กลิ่นทุเรียน ใช่ไหมคะ
เป็นทุเรียนบ้านนะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้เก็บมาจากไหนคะเนี่ย จากชาวบ้านให้มาเหรอเว้ยงั้นหนูไม่แย่งละไม่เอา
ไม่ครับ คือเขาให้น้ำใจ
ไม่อะพี่จะได้มี
ไม่ครับทานพออยู่
โอ้ฮะทานพอเหรอคะ ทุกคนตั้งแต่มาถึงที่3จังหวัดชายแดน คือได้ของกินเยอะมากนะคะ มีแต่คนให้ของไง คืองงมาก โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอคะโอ้ยนี่เลยโอ้ นี่ อันทุเรียน ทุเรียนบ้านเหรอคะโอ้
ไอ้นี่พวงมณีครับ
พวงมณีอุ้ยชอบเลยพวงมณี พี่อะไรคะเนี่ย
ต้นครับ
พี่ต้นเหรอคะ
ครับผม
พี่ต้นปอกทุเรียนให้ด้วยนะ โอ้ยหวานเจี๊ยบเหมือนอารมณ์คาราเมล ปกติจะไม่ค่อยชอบกินทุเรียนที่มันนิ่ม แต่ว่าพวงมณีมันอร่อยเวลานิ่มนะ น้ำหมัก โอ้ยเจ็บมือใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
พี่กินด้วยกันไหม ไม่กินหรอ กินบ่อยแล้วนะ ร้อนในแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านให้
โอ้ปกติชาวบ้านให้ของกินบ่อยไหมคะ เรามีอะไรให้พี่เขามีไหม
ไม่ครับไม่ครับ
อร่อยขอบคุณสำหรับทุเรียนนะพี่ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุเรียนนะ หนูผัดไม่เป็นค่ะ นี่ พี่ๆยังจะให้สตออยู่ แต่จริงๆมิ้นก็สตออยู่แล้วค่ะ ขอบคุณครับ <laughs> ถึงเบตงแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าจะอ้วกกว่าจะถึงที่นี่ อยากจะบอกว่าทางโค้งคือนรกมาก คือมิ้นเคยไปปายแล้วมิ้นรู้สึกว่าไปปายนี่ถนนนรกแล้ว แต่ที่นี่ขดเคี้ยวอ้วกแตกแบบขี้แตกขี้แตนอะแต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้คืออากาศดีมาก แล้วก็ ทุกคนได้ยินเสียงนกปะเขาบอกมาว่าถ้านกขี้ใส่หัวที่นี่จะต้องได้กลับมาอีก ช้า ไม่มีนกตัวไหนขี้นะคะแต่ตอนนี้หิวข้าวมาก เราจะแวะไปกินสตรีทฟู้ดที่เบตง เขาว่ากันว่าสตรีทฟู้ดที่นี่เนี่ยอร่อยมาก เขาคือใคร เขาคือมิ้นเอง ขอบคุณนะคะ ฮะ อะได้อีกแล้วเหรอเธอให้เลยเหรอ
ให้ได้น่ารักเอง
ไม่เป็นไรอุดหนุนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
มันพายตั้ง100ให้100ไง
ไม่เป็นไรเอาไปเลยคนสวย
ฮะ อุ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะอะไรกันเนี่ยตั้งแต่มาถึงทำไมถึงได้แต่ของกิน อุ้ยขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะช่วยโลกร้อนหนูถืออย่างนี้ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะสตรีทฟู้ดเมนูแรกนะคะเริ่มเป็นผลไม้ก่อนเลย0 บาทฟรีแต่ราคาจริง100 บาททับทิมสยาม ไม่เปรี้ยวนะปกติส้มโอจะเปรี้ยวอันนี้จะหวานหวานเหมือนจะเป็นส้มโอที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินทั้งฟรีและอร่อย โอ้ยผัดไทยก็ดูน่ากินมากเลยไม่รู้จะกินอะไร เขาว่ากันว่ามาเบตงต้องกินเบอร์เกอร์แต่ที่นี่ไม่ใช่เบอร์เกอร์แบบฝรั่งอันนี้คือเบอร์เกอร์แบบรถเข็นสวัสดีค่ะเบอร์เกอร์ไหนขายดีคะ เท่ากันหมด เบอร์เกอร์เนื้อใส่ชีสแล้วกัน45 บาทเองนะปกติถ้ากินเบอร์เกอร์เนื้อมันจะแบบราคา100ถ้าอยู่กรุงเทพงั้นขอลองเบอร์เกอร์เบิ้ลเนื้อใส่ชีสนะคะกับเบอร์เกอร์ไก่นะคะอย่างละอันอยากรู้จริงๆว่าเบอร์เกอร์ที่นี่มันต่างจากเบอร์เกอร์ที่อื่นยังไงและที่น่าสนใจคือระหว่างที่ดูนะเมื่อกี้เจอขนมรางไข่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วข้างหลังก็คืออะไรอะเยอะแยะไปหมดเลยมีแต่อาหารที่แบบไม่คุ้นหน้าขนมรางไข่มันคืออะไรไม่แน่ใจน่าจะคล้ายๆโรตีหรือเปล่ามีไข่เต็มไปหมดเลยอู้ สวัสดีค่ะขนมรางไข่เป็นขนมเหรอคะเป็นหรือเป็นของคาวคะ เป็นอ๋อเป็นขนมไม่เคยกินเลย ใส่ไข่กะทิป่ะคะน่าลองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกินขนมรางไข่ เดี๋ยวขอที่หนึ่งนะคะแต่จริงๆก็อิ่มแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าทั้งวันได้กินของพี่ๆชาวบ้านเขาแจกมาระหว่างทางหมดเลยโอ้ อิ่มจริงๆไหมอยู่สามชายแดนนี้คือไม่อดอยากจริง ก็คือ20 บาทมาลองดูถือว่าอาหารที่ใต้ถูกมากปกติเวลาจะไปใต้แถวกระบี่ภูเก็ตอาหารจะแพงแต่ถ้าใต้เนี่ยอาหารราคาดีมากค่ะทุกคนเราก็จะชิมอันที่มาถึงก่อน first come first serve โอ้ ทุกคนยังร้อนอยู่เลยเนื้อมันเหมือนวาฟเฟิลแต่ว่ารสนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรสอะไรโอ้ดูร้อนมากโอ้ ร้อนจริงเพราะว่าเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้ มันเหมือนวาฟเฟิลที่มีความไข่หน่อยๆเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยมันมีมะพร้าวด้วยต้องกินพร้อมมะพร้าว อืม ร้อนเหมือนโรตีผสมวัฟเฟิลแล้วไข่อร่อย นิ่มๆเหมือนไข่เจียวด้วยบางมุม เจียวมาในใจฉันเลย คิวร้านนี้แน่นนะคะ จริงขายดีนะคะเนี่ย คะเงียบเหรอช่วงนี้เงียบเหรอคะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวก็หายเงียบหนูมาละเสียงดังละเสียงดังละ <laughs> คนละเงียบนะคะส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยววันอะไรบ้างคะเนี่ย วันศุกร์ใช่ไหมคะ อ๋อคนมาเลเซียจะข้ามฝั่งมาเที่ยว กินอันนี้อุ้ย
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
อะให้ชิม ให้ชิมเหรอคือซาโมซ่าเหรอคะ
อันนี้ธรรมชาตินี่ปลาต้องโกะครับ
อันนี้ซาโมซ่า
อันนั้นปลาต้องโกะ
ปลาต้องโกโก
มันหลุดไงมันหลุดไง
อ๋อมันหลุด กรอบอร่อย พี่ทำเองเหรอคะเนี่ย ทำมากี่ปีแล้วคะเมื่อวาน รู้สึกว่าได้กินฟรีทุกที่เลยนะงงงั้นเอาซาโมซ่า3แล้วก็ปลาต้องโกใส่อันนี้คือใบเตย
ครับ
1ค่ะฉันอยู่3จังหวัดชายแดนไม่ได้อ้วน อากาศดีอย่างนี้ทั้งปีเลยไหมคะ
อย่างเงี้ยครับ
โอ้
ช่วงนี้จะมีฝนหน่อย
เย็นนี่อันนี้ลูกละ7
3 ลูก 20
ตอนนี้กินหวานคาวสลับมันหมดละมั่วซั่วแล้วซาโมซ่านี่เขากินเลยเหรอคะ ซาโมซ่า ทั้งหมด
30 บาท
คุณ อันเตาะ แสดงว่าชอบเตาะสาวอันเตาะ นี่นะคะ30 บาทขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเซลฟี่หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตามอยู่เลยเนี่ย
โอ้ชื่ออะไรคะ
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอก
เอาติดตามยังไง
มิ้นท์อ่ะอ๋อแต่ว่าเห็นว่าอะไรเห็นปลาโลมานอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แน่นอนของกินเยอะแล้วต้องสั่งน้ำที่เบตงต้องสั่งน้ำอะไรคะ
สั่งน้ำส่วนใหญ่จะเป็นชาเย็น
ชาเย็นเป็นหลักของขึ้นชื่องั้นขอชาบาทค่ะชาบาทค่ะ
ใช่ใช่ครับ ขอเป็นชาเย็นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ทานหวานน้อยนะครับ
เราอยู่ หวานน้อยค่ะ
ได้
แล้วก็ไมโล1ก็ได้ค่ะขอเป็นภูเขาไฟได้ไหม
ไม่คน ได้ครับได้
แล้วทำไมต้องแบบอย่างนี้ อุ้ยขนมปังปิ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ขายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะเรื่อยๆเดี๋ยวไปหาที่นั่งดีกว่า
ครับ
สังเกตว่ามีคนต่างชาติเยอะมากทั้งคนจีนคนมาเลหลายที่เลยอ่ะเดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะชิมตอนนี้เขาบอกว่าเบอร์เกอร์65 บาทนะคะแต่จริงๆมันเริ่มต้นที่35 บาทมันเป็นเหมือนเบอร์เกอร์รถเข็นน่ะ โอ้ อีกะเหมาะขนาด นี่ มันเป็น texture เนื้อที่ไม่เคยกินอ่ะทุกคนมันจะเป็นเนื้อแบบกรอบๆอ่ะมันเป็นเนื้อหวานนะทุกคน เนี่ยแหละย้ายมาใต้แล้วอาหารติดหวานทุกอย่าง I love ติดหวาน ใช่ไหมอาหารที่หวานกว่าชา เบอร์เกอร์นายหมูเด้งเนี่ยที่เขานามสกุลหมูเด้งเนี่ยอร่อยมากรับประกัน ปกติไม่กินเบอร์เกอร์นะเพราะว่ามองว่าแบบเบอร์เกอร์มันแบบเป็นอาหารฝรั่งอะไม่ค่อยอินกับอาหารแบบอย่างเงี้ยแต่อร่อยอย่างนี้ต้องชิมไก่แล้วโอ้โหแต่มือเขาเสียคือมือแฉะ ทุกคน เพิ่งรู้ว่าเบอร์เกอร์ที่ใต้อร่อย แต่เลอะเพราะเยอะประสบการณ์บีฟเขาได้นะคะ เราจะกินซาโมซ่าอันละ7 บาท ไส้ปลา กับผัก เหมือนหมูหยองไม่เคยกินนะซาโมซ่าไส้ปลา ส่วนปลาต้องโกเราเก็บไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่ากัดซอง กัดซองมาก เนี่ยอย่างที่บอกชาหวานน้อยกว่าข้าวให้สมฐานะมิ้นสามน้ำที่นี่เราก็สั่งสามน้ำฉายามิ้นสามน้ำงั้นเอาด้วยก็ได้ค่ะกินสามน้ำเลยค่ะหนูมีชื่อว่านวินสามน้ำ กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เหนื่อยมากคิดว่า ถ้ามีน้ำหมักมาเยียวยาจิตใจก็ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้ก็คือว่าตรงเบตงเดินตรงไหนก็ได้กลิ่นทุเรียนเพราะมันเป็นกลิ่นทุเรียนแบบสุกไงแต่ตอนนี้คือ วันนิยมคิดว่าสุดท้ายแล้วนะเราต้องปิดด้วยการกินน้ำหมักภารกิจตามหาล่าน้ำหมักในเบตงจะมีไหม แต่ที่นี่คนจีนมาเลยเยอะมากเลยจริงๆนะคะแล้วก็คนจีนจริงๆไม่น่าเชื่อเดือนนี้คือเดือนสิงหาอากาศดีมากไม่ร้อนเลยตอนนี้คืออากาศอยู่ที่ 21 องศาโหช็อก cinema ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เอาเลย วันนี้ ยมอิดขนาดตื่นตั้งแต่ตี 5ตั้งแต่เช้าวันนี้ไปทั้งยะลาเบตงวันนี้ แก้วเดียวพอเพราะไม่งั้นมันจะเหนื่อยสะสม เบาๆ แค่แก้วเดียวแหละถือว่าสบายๆบอกเลยว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่มา สามชายแดนภาคใต้ รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก่อนที่เรามาดูในข่าวถามว่ามิ้นกลัวไหมมิ้นไม่ได้กลัวแต่ว่าเวลาเล่าให้พ่อแม่ฟังทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยจะดีเหรอแต่วันนี้พอได้มาจริงๆก็สามารถสัมผัสได้ถึงความน่ารักของคนในพื้นที่บอกเลยนะวันนี้เสียตังค์น้อยมากเพราะว่าได้กินของที่ชาวบ้านเอามาให้นะคะขอบคุณทุกคนที่เอาของมาให้ชิมและวันพรุ่งนี้จะไปไหนต่อนั่นเหรอไม่บอกสุดท้ายแล้วนะคะบอกเลยพอมาเบตงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า โอเค เบตง ต้องมาอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองแต่เบตงเรายังไม่จบที่นี่นะคะ ขอไปเบเบี้ยวก่อน ฝาก subscribe ช่องปักหมุด Channel ด้วยนะคะอยากให้ไปเที่ยวไหนคอมเมนต์มาเลยมันตับมันตับ มันตับหมดแก้ว หยอก รู้ไหมว่าอันนี้เขาเรียกว่าไอติมจุจู่หมาเพราะอะไรหรอไม่รู้เหมือนกันทุกคนลองดูแล้วกันแต่ว่าซื้อมาเพราะชอบกินไอ้นี่ไอแดงๆใครเรียกเหมือนมินบ้างมีแต่คนเรียกว่าไอติม ขอบคุณค่ะโห พี่ทหารให้ทุเรียนมา พี่ต้นใช่ไหมเงาะป้า เดี๋ยวนะ
ป่า
อ๋อไม่ใช่งอหน้า อีเงาะน่ารักอะภาษามาลายูมันชื่ออะไรเงาะเงาะนะเงาะหน้าเงาะหน้า เงาะหน้าไม่ใช่เงาะป่าอันนี้ เบตง อันนี้ เบเบี้ยว อันนี้ เบกระดิน มันเกิดใครวะ Happy birthday to you Hey hey Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
โอ้โอ้กุมภามีคนกุมมือหรือยังโอ้โอ้มีนาเธอมีแฟนหรือยังปลายปีเธอมีคนควงเธอไปดูดาวปลายดอยหรือยัง